สารคดีสิงโตทะเลญี่ปุ่น ประวัติศาสตร์และการสูญพันธุ์ สิงโตทะเลญี่ปุ่นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณ มหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือ โดยเฉพาะในทะเลญี่ปุ่น ทะเลเหลือง และทะเลโอค็อต สัตว์ชนิดนี้เป็นสมาชิกของครอบครัวสิงโตทะเล ซึ่งรวมถึงสิงโตทะเลแคลิฟอร์เนีย และสิงโตทะเลกาลาปากอส ทั้งหมดนี้มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกัน แต่สิงโตทะเลญี่ปุ่นมีขนาดเล็กกว่าและลักษณะเฉพาะบางประการ ที่ทำให้แยกแยะได้จากสายพันธุ์อื่น ลักษณะและพฤติกรรม สิงโตทะเลญี่ปุ่นมีขนาดค่อนข้างใหญ่ โดยเพศผู้มักจะมีความยาวเฉลี่ยประมาณ สองจุดสาม เมตร และน้ำหนักมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ในขณะที่เพศเมียมีขนาดเล็กกว่าเล็กน้อย โดยเฉลี่ยมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก เมตร น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ตัวผู้มีลักษณะเด่นคือมีก้อนเนื้อบริเวณศีรษะ ซึ่งทำให้ดูคล้ายกับสิงโตบก และเป็นที่มาของชื่อสิงโตทะเล สิงโตทะเลญี่ปุ่นเป็นสัตว์ที่มีชีวิตอยู่รวมกันเป็นฝูง บนชายฝั่งหรือเกาะ พวกมันชอบแหล่งอาศัยที่มีโขดหินหรือชายฝั่งที่เข้าถึงได้ยากเพื่อหลบหลีกจากศัตรู นอกจากนี้ยังเป็นนักล่าที่ว่ายน้ำเก่งและสามารถดำน้ำหาอาหารได้ที่ระดับลึกมาก โดยพวกมันกินปลาชนิดต่างๆ เช่น ปลาคอด ปลาทู และหมึก รวมถึงสัตว์น้ำขนาดเล็กอื่นๆ แหล่งที่อยู่อาศัย ถิ่นที่อยู่อาศัยของสิงโตทะเลญี่ปุ่น ครอบคลุมพื้นที่ชายฝั่งของญี่ปุ่น โดยเฉพาะบริเวณหมู่เกาะคูริล และเกาะซาคาลิน และหมู่เกาะริวกิว พวกมันถูกพบได้มากในทะเลญี่ปุ่น และชายฝั่งของเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือ สิงโตทะเลญี่ปุ่นยังเคยถูกพบในบางส่วนของทะเลจีน ตะวันออกและทะเลเหลือง ความสัมพันธ์กับมนุษย์ ในอดีตสิงโตทะเลญี่ปุ่นมีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของผู้คนในภูมิภาคเอเชียตะวันออก เนื่องจากพวกมันถูกล่าเพื่อเอาหนัง ขน น้ำมัน และอวัยวะภายในที่ถูกใช้ในการทางแพทย์ นอกจากนี้กระดูกของสิงโตทะเลญี่ปุ่นยังถูกนำมาใช้เป็นวัสดุเครื่องประดับและของใช้ต่างๆ การล่าที่มากเกินไปนี้ทำให้ประชากรสิงโตทะเลญี่ปุ่นลดลงอย่างมากในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ สิงโตทะเลญี่ปุ่นเริ่มถูกล่าอย่างหนักในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อญี่ปุ่นต้องการทรัพยากรทางธรรมชาติเพื่อสนับสนุนการทำสงคราม อัตราการล่าที่สูงนี้ทำให้ประชากรสิงโตทะเลญี่ปุ่นลดลง จนใกล้สูญพันธุ์ในปลายปีทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ การสูญพันธุ์ การสูญพันธุ์ของสิงโตทะเลญี่ปุ่นเป็นผลมาจากปัจจัยหลายประการ นอกจากการล่าเพื่อเอาผลประโยชน์จากร่างกายแล้ว การขยายตัวของการประมงในภูมิภาคเอเชียตะวันออก ก็มีส่วนในการทำลายที่อยู่อาศัยของพวกมัน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้การจับปลาและการหาปลาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้ปริมาณอาหารของสิงโตทะเลลดลง นอกจากนี้การทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยจากการพัฒนาชายฝั่งและการก่อสร้างยังทำให้ที่อยู่ของสิงโตทะเลถูกจำกัด แม้ว่าจะมีความพยายามในการปกป้องและอนุรักษ์สายพันธุ์นี้ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่สิงโตทะเลญี่ปุ่นก็สูญพันธุ์ไปในที่สุด ตัวอย่างสิงโตทะเลญี่ปุ่นตัวสุดท้ายที่ถูกพบคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่บริเวณเกาะทาเคชิมะ หลังจากนั้นก็ไม่มีการรายงานการพบเห็นสิงโตทะเลญี่ปุ่นอีกเลย ในปี สองพันเจ็ด ไอ ยู ซี เอ็น องค์กรระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าสิงโตทะเลญี่ปุ่นสูญพันธุ์ไปแล้ว ปัจจุบันซากฟอสซิลและตัวอย่างของสิงโตทะเลญี่ปุ่นถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์และห้องทดลองบางแห่งทั่วโลก เพื่อให้การศึกษาและการวิจัยเกี่ยวกับสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ความพยายามในการอนุรักษ์ แม้ว่าสิงโตทะเลญี่ปุ่นจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่การศึกษาและการวิจัยเกี่ยวกับสายพันธุ์นี้ ยังคงมีความสำคัญในปัจจุบัน เนื่องจากมีความพยายามในการอนุรักษ์สัตว์ทะเลอื่นๆ ที่ยังคงอยู่ในภูมิภาคแปซิฟิกตอนเหนือ เช่น สิงโตทะเลแคลิฟอร์เนีย ที่ใกล้เคียงกัน ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาสิงโตทะเลญี่ปุ่น อาจช่วยในการป้องกันไม่ให้สัตว์ทะเลชนิดอื่นๆ ต้องประสบกับชะตากรรมเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีความพยายามในการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในทะเลญี่ปุ่น เพื่อให้สิ่งแวดล้อมในทะเลกลับมามีสภาพที่เหมาะสม ต่อสัตว์ทะเลและระบบนิเวศที่สมดุล การสร้างเขตอนุรักษ์ทางทะเลและการจำกัดการประมงในบางพื้นที่ เป็นหนึ่งในวิธีที่ถูกนำมาใช้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และปกป้องสัตว์ทะเลในภูมิภาคนี้ บทสรุป สิงโตทะเลญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของผลกระทบจากกิจกรรมของมนุษย์ ที่ทำให้สัตว์ชนิดหนึ่งต้องสูญพันธุ์ แม้ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เคยเจริญรุ่งเรืองในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือ แต่การล่าอย่างไม่จำกัดและการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัย ทำให้พวกมันต้องหายไปตลอดกาล การสูญพันธุ์ของสิงโตทะเลญี่ปุ่นได้เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความจำเป็นในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สัตว์ทะเลอื่นๆในปัจจุบันยังคงเผชิญกับความเสี่ยงจากกิจกรรมมนุษย์ หากเราไม่ดำเนินการ ปกป้องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง สัตว์หลายสายพันธุ์อาจต้องประสบกับชะตาเดียวกับ สิงโตทะเลญี่ปุ่นในอนาคตก็เป็นไปได้